สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด บ่อ D สิบเอ็ด Green vareity ปากสอง
อืมใช่ครับ
ว่ายหมดแล้ว
เอ๊ะสแกนกัน
ถ่ายที่ว่าครับ
สแกนชิปสแกนชิป สแกนชิป
ปล่อยแล้วนะครับโอ้ครับ
อ่าอ่า เจ็ดหกสี่สองสี่สองห้า สองหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
เป่าหมดแล้วใช่ไหมพี่
ศูนย์หนึ่งสาม
ใส่โลกานี่ยัง
ศูนย์หนึ่งสาม
อ่าฮะ
น้องครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม
ตัวไซส์ไม่เหมือนกันครับ
นับต่อไปเลย นับต่อไปเลย
นับต่อเลยนะ ครับผมมันมีตัวหาเอ็นหรอครับหาเอ็นมีอยู่ในกระตัวเลย
สี่ ไม่ใกล้เคียงกันเลยนะ
หก เจ็ด แปด
นี่ก็มีหนึ่งภารกิจป่า
ไม่มี
ก่อน